สวัสดีค่ะ ต้นมะลิสวนตั้งสินนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาผ่าผลมะลิพันธุ์ไทยให้ทุกท่านชมเนื้อชมเมล็ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้พนักงานลองชิมนะคะ รสชาติน้องจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราก็มีผลร่วงหลายสีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงชมพูแดงม่วงนะคะ หรือว่าจะเป็นสีเหลืองเหลืองชมพูนะคะ ซึ่งจริงๆน้องอยู่ในต้นเดียวกันแต่ช่วงสีไหนจะหล่นสีนั้น อันนี้คือลักษณะเนื้อนะคะ คือว่าต้นหนึ่งนะคะ น้องจะมีเนื้อคือหลายแบบ อย่างเช่นถ้าหากว่าเราเจอเม็ดเยอะแบบนี้นะคะ เนื้อน้องก็จะบางลงค่ะ แต่ว่าถ้าเราเจอเม็ดแค่4เม็ด5เม็ดหรือว่าเม็ดไม่ได้ใหญ่มากเนื้อน้องจะหนาขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะคละกันใน1ต้นค่ะค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะแคะเมล็ดออกนะคะ1ลูกนะคะก็มี4-8ซึ่งลูกนี้ก็มีถึง8เมล็ดเลยนะคะ สามารถไปเพาะต้นกล้าได้อัตราการงอก 80-100% แล้วก็ต้องมาแยกเมล็ดนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดห่อแล้วก็แช่น้ำคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ห่อกับผ้าชื้นสะอาดนะคะ อุปกรณ์ต้องสะอาดหมดเลยนะคะ 1-2 อาทิตย์ความยาวก็จะเหมาะที่จะลงถุงนะคะ อันไหนงอกก่อนเราก็ไปลงได้เลย อันไหนยังไม่งอกเราก็บ่มต่อไปนะคะ ส่วนมากก็จะงอกที่ 80-100% เดี๋ยวจะให้พนักงานลองชิมรสชาตินะคะ สีผลนะคะน่าทานมากแล้วก็เนื้อนะคะ สีเหลืองนวลแบบนี้เลยค่ะ เนื้อเนียนละเอียดมากๆเลยนะคะ คือแอดมินยังไม่ได้กินนะคะ แต่ว่ากลิ่นคือหอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ มะลินะคะเป็นไม้ป่าที่น่าปลูก เพราะว่าเราปลูกแค่ 4-5 ปีน้องจะมีผลแบบนี้ให้เราทานไปแปรรูปต่อยอดได้หลากหลายเลยนะคะ อย่างเช่นไปทำแยมทำไวน์ทำไอศครีมทำน้ำปั่นเบเกอรี่ขนมไทยนะคะ ได้หลากหลายเลยค่ะ ช่วงระหว่างทางเราก็สามารถสร้างรายได้หรือว่าเพิ่มมูลค่าของน้องได้นะคะ และไปทางนะคะ น้องก็มีเนื้อไม้ที่ลายสวยมากๆ เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะปวกมอดไม่กินนะคะ แล้วก็ลายน้องนะคะ คือสามารถไปทำพวกเครื่องดนตรีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์แกะสลักเครื่องรางของขลังอย่างเงี้ยนะคะ ไม้เป็นไม้ที่ละเอียดมากๆแน่นมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นใบน้องยังใหญ่หนาแทบจะไม่ทิ้งใบเลยนะคะ น้องนะคะจะร่มเย็นมากๆเลยค่ะ ปลูกแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับท่านใดอยากลองชิมผลนะคะ สามารถแวะมาเที่ยวที่สวนตั้งสินได้เราเปิดเข้าชมทุกวันมีผลให้ชิมฟรีทุกวันไม่อั้นเลยนะคะ ทางสวนจะออกผลทั้งปีทยอยออกแต่เราจะให้น้ำทุกวันชื้นๆนะคะ เนื่องจากมะลิเป็นไม้ป่าที่ชอบความชื้นนะคะ แต่ก็ทนแล้งแต่อย่างทางสวนเนื่องจากเราเน้นเพาะพันธุ์นะคะ เรื่องน้ำเราก็จะเน้นใส่ใจหน่อยนะคะส่วนเรื่องปุ๋ยเราก็จะให้ปุ๋ยปีละ1ครั้งเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะสำหรับท่านใดอยากลองศึกษาต้นมะลิพันธุ์ไทยแวะมาที่สวนตั้งสินได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ